ให้เขาเบิ่งนำตัว
โอ้ยมันอายเขา
ว่าอายดอก เขาอยากคู่อะเพราะเขาอยากเห็นรูปเขาอยากเบิ่งก่อนมีได้ถ่ายได้บ่หั่น
เว้าซื่อๆมันก็บ่ม่วนแหล้ว
เออ นี่เปิดแล้วเด้อำเพราะ
พูดบ่บ่บ่พูดนั่นได้เว้าไปคือเด็กแรง
จ้าอำพ่อจำได้บ่อันก่อนลำ
บ่ไป
บ่
ลืมบ่แล้ว
อืม
ตายแล้วบัดนี้สิได้จักโอบ่กะว่าสมบูรณ์สมภารพายโอ้ยตายกูตาย
บ่ เสียง
ว่าแล้วแล้วม่วนบ่ตัว
เออ
เกี่ยวผู้สาวส่ำน้อยแล้วเป็นคนเฒ่านี่กกขาขาวคอผันลวกสวย
โอ้ย ฉันไม่เคยเห็นพอรับจักเทียเห็นแต่พี่ยังไม่แก่หรอกน้องเดี๋ยวจักเทีย
บาดนางแย่นางอวยยิ้ม อ่อนเงินหยังอดจะคุยคนเฒ่าอีคุณโนสิมีมากอิหยัง
โอ้
บัดว่าควายหนีบ้านคอควายออกสวนหนีบ้าน
อะพอรับนี่คือจินาลาเซวีเนาะ
นาจีจีดจีจีดนาจีด
คือฉันฉันคือกัน ฉันเวลาจำไม่ฉันก็นาลาเซวี
อืม นั่นล่ะ พอว่านเฒ่าแก่ละแต่แน่ผู้เฒ่าที่พ่ออะไรอยู่ดอกกี้
คือกันเขาไม่พูดคำจริงคือมันคือคำเบาไม่ได้นาลาขึ้นไปนะ
เฒ่าซ้ำนี้เฒ่าซ้ำนี้โตพี่ว่าท่านโซยังอาสิยืนยาวไปอยู่ไปหลายร้อย
อันน่ะพอรับน่ะ
คันอือแม่ผีบ่ขาโลคาบ่บังเบียด ยังก็สิเป็นเพราะอิหยังว่ายังได้ซอยหลานอิหยัง
จำได้บ่ล่ะบ่นี่บ่
บ่
โอ้ยอีหลายคักอะพ่อแม่
ว่าลำละม่วนม่วนมีแต่ดีๆตัว
เออ จะได้ค่อยลืมไปไว้เถอะข้าวเดียวหนึ่ง
อืม นั่นแหละ
โอ้
อัน
ยตัวจิสัมผัสใหญ่รับอยู่เฮ็ดจังไหนได้บ่ได้เลี้ยง บ่ได้เลี้ยงแล้วไอ้แอดมันยังว่า ผมกำลังสัมผัสอะเพาะใส่สุดอีหยังไปโรงเรียนอยู่ดีๆมันยังไหว สมัยนั้นเขาไปรับจังไหนไหมเออต้องให้แอดแม่มาสัมผัสค่อยสิคือว่ะ
พอมึงใส่สูทโรงเรียนตัวว่าแล้วว่าแล้วว่าที่แรก
เออจ้ะคือบอก ไอ้ไอ้แอดมาสัมผัสค่อยสิคือได้เจ้า เพราะว่ามันเว้าจอกหลอกแจกแหลกเป็นเว้ยไอ้แอดแม่เนาะเอออะพอลืมเบิดบ่ได้หยังเลย
บ่มีฮอดเสียงพู้นแหล้ว
บ่มีเออแม่นอยู่เรื่องเสียงเนี่ยพ่อมื้อนั้นร้องเพลงไอ้แอดว่าไอ้ออดว่าอ้ายเพิ่นว่าเจ้าฮู้โตเจ้าบ่เพิ่นน่ะเป็นหยังไปเบิดละเจ้าทั้งเสียงทั้งทำนองทั้งเพลงบ่ได้หยังจักอย่างเพิ่นน่ะละว่าไอ้ออดว่าเอออะพ่อก็สิลืมโอ้จักหน่อยเบิ่งดู
บ่ได้ดอก
บ่ได้ดอกว่าติ
บ่ได้ก็เว้าเรื่องประวัติไปเรียนแล้วเอาถามดูแหง
ไปจักอายุเท่าไหร่ล่ะพ่อ
โอ้ยจัก
อันนี้จักจังไหน
ลืมหมดแล้ว
ตอนไปเรียนแม่อายุเท่าไหร่
สิบสามสิบสี่ปีแล้ว
ปาดโธ่13 14คันแม่นสมัยนี้ว่าทันได้ใหญ่เดะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวแต่กี้ใหญ่เป็นคนใหญ่แล้ว
เป็นคนใหญ่แล้วเจ็ดปี
เสียเงินบ่ล่ะพ่อ
ฮะ
เสียเงินเรียนบ่
เสีย
จักบาท
เสียใส่เจ้าสมบูรณ์จักบาทบุ
จำบ่ได้อีกแล้ว
มันจะกี่สามสี่ร้อยมันก็หลายดอก
โอ้
โอ้ยเก็บเอาน้ำ
โอ้ 3-400ก็หลายนั่นแหล้ว
เก็บเอาน้ำน้ำน้อยปีละหกร้อยหนึ่งตัว
เอาเข้าไปนำบ่
เอาเข้าสารปีละสามร้อย
อะพ่อต้องไปอยู่นำเขาบ่นี่
ไป
อยู่ไปสีเขาให้เขาไปมักสาวเว่าประวัตินั่นจะจื้อ
อยู่
เฮ้ไปมักไผล่ะพ่อ
ได้นี่ ว่า ผู้สาวมามักตัวยนมเขาไปเข่าห่อเข่ามา
เออว่าไม่ว่าไม่ตุ้ยรู้กันเอาพ่อก็ขี้ดื้ออยู่นะ
เออ โอ้
ว่า
เออลงไปสีข้าวลงสีน้อยเด้เลาว่า เออ ผู้สาวก็มักห่อข้าวมาให้กินพู้นเด้บ้านอื่นหาบข้าวมาสีเด้เลาว่าเออแม่นอยู่สอ
เออ เออ
มาคือสิคือสิหมดแล้วเนาะลงสีสมสมบูรณ์
อยู่ ฮะ โอ๊ย ผู้ใดสิไปต่ออยู่หั้นสมัยนี้ลูกเต้าเขาบ่เอาแล้วอืม
อืม
เออพอจะไปอยู่แล้วจะเป็นจังไหนเนี่ย
อืม
คือเป็นจั่งใดก็อยู่เรียนลำซื่อๆ
อืม
คืออยากเรียนรำน่ะ
เออ
เออปู่ส่งไป
อ๋อ
อยากเรียนเอง
คือเออ
เบ้ยคนเบิดเงียน <laughs> เพราะอยากเรียนรำก็คือว่าเพราะขี่ม้าคือว่าปู่เลี้ยงม้าบักอย่างดีเพราะขี่ม้าไปเบิ่งตรวจงานตรวจงานตรวจราชการพุ่นบ่แม่นนะ
ไป
13ปีไปเรียนได้จักก่อนล่ะค่อยได้กลับมาได้ไปอยู่จักปี
ว่าอยู่นำเพิ่นหมู่เขาบักหนุนสอเบิ่งบักหยังแหน่
บักหมุนบักเหมียน
หมู่เดียวกันนั่น
หมุนบักเมียนบ้านไหนล่ะ
ฮ้วย
คนบ้าน
ลืมฮอดบ้านว่ะ
บักพูนบักนั่นอยู่เทิง
เออ
อืม
ที่เทิงสูงเนินอยู่บ้านหันรักบ้านหันอิหยัง
โอ้ เขาก็ไปอยู่หลายคนอย่างงี้ตัวนี่
เออกู
โอ้ย อยู่หลายนี่
กูไปบ่พ้อแล้วพ้อแต่หมวดนี้แล้วพ่อหมวด้นั้นแล้วว่า
โอ โอ้อันอันแม่เรียนเรียนตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เออกูเรียนอายุเท่าใด
แสดงว่าเรียนก่อนพอ
จักสิแม่นอยู่ติ
อ่ะพอเรียนสิบสามมาสิบสามปี
อั่น
แสดงว่าบ่ได้ใช้ชีวิตเด็กน้อยปานใดซั่น
เลาเว้าประวัติเว้าไปลูกฟังเปียงไปผู้สาวมีจักคนชื่ออิหยังแหน่เอ้า
อืมไปอยู่นั่นมีผู้สาวติล่ะพ่อ
ก็มีหมู่ไปเรียนนำแหล้ว
หมดว่าเรียนนำพู้นแหล้ว
โอ้ไปหมู่เรียนรำไปมักเขาติบัดนี้
โอ้ย มันบ่รู้จักมักดอกแต่กี้อืมเว้าแล้วก็แล้วไป
เล่นไปซื่อๆ
มีแต่เขามัก
อืม
เลาว่ามีแต่เขามักมีแต่เขามาดงแก้ว
เอามาดวงแก้วว่าเพราะคนงาม แต่ว่าพ่อนี่รักษาความบริสุทธิ์ไว้เลยเด้
อืม
คือพี่ผิว <laughs> อันเนี้ยยายหยังก็คือที่เฮาพ้ออยู่นี่แหมยายสนติ
อืม
อืม
อันนี้ อันนี้ต่างหากหลังจากพ่อจบแล้วติเรียนจบแล้ว
ใจ
โอ้ย นี่มันเฒ่าแล้ว
โอ้เฒ่าแล้ว โอ้นอกนั้นมีแต่ทางผ่าน
เออ
มาเรื่อยๆ
โอ้ย นี่ก็คือว่า
ท่านก็จำเอาตั้งแต่อำพ่อไปเมียงเหนือที่ว่า ผู้บ่าวผู้บ่าวเมืองใต้มา มานั่งเบิ่งอำพ่ออันแหม
ผู้สาว
เออเอาเอาละแหละผู้สาวมานั่งเบิ่งอะนะ
เปิดอันมุ้งขึ้นว่า
กูไป
ฮะ
กับมึง
พะเยา
เออ เอาของไปอันนั้น ว่าแต่สิได้ไปอีก
ไปบ่อยากไปบ่
บ่บ่ได้ไป
อยากไปอีกบ่สิพาไปไปไหวบ่
แล้วว่าเรา
โอ้ยมันสุขภาพบ่ไหวแล้ว
จะไปได้อยู่ตัว
ไปไหวก็สิพาไป
ไปว่าไปกับมึงไปเบิ่ง
สุขภาพบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้วเจ้าสิเมื่อยแหล้ว
แต่ก้อนหินว่าซั่น
อืม
ไปกลับมันสิเมื่อยแรงล่ะมันสิเมื่อยแรงไปพุ่นคันไปก็ต้องไปหลายมื้อเพราะว่าคันไปเพราะต้องไปนอนพัก แต่ว่ามันไกลแรงเด้พ่อจังหวะไปนี่มันไกลแรงเจ้าสิไหวบ่มันหลายชั่วโมง
อืม โอ้ย
นั่นแหละ
นั่งไปซื่อๆหมดมื้อ
นั่นแหละก็ขาบวมหมดแล้ว
นั่นแหละ
เดี๋ยวสิมาถามพ่อใหม่ดอกเริ่มเรียนแล้วเป็นจั่งใดแหน่
บ่แล้วเว้ ประวัติเรื่องแล้วก็ม่วน
เออสิได้เล่าออกเวทีแรกเป็นจั่งใดก็สิว่า <laughs> บ่นี่สิออกจั่งใดน้อ
ไปลำแล้วก็เว้าได้ไปแล้วก็บักพิธีไปแล้วก็อีอุทาบ้านอิหยัง
แต่พ่อเอาที่แล้วเว้าแต่ว่าฟังได้เจ้าคุณพ่อสัตที่นี่ <laughs> เริ่มไปแล้วพ่อติเด้อ
บ่บ่พิธีเหี่ยวไก่จัง
เออ เอาที่นี่เราฉันละว่าแต่พ่อบ่แม่นหมอลำเนาะช่วงที่แม่ลำเล็งๆฉันเป็นเด็กน้อยพ่ออยู่บ้านพ่อสอนรีดผ้าสอนรีดกระโปรงแหมยังจำได้อยู่แหมเดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์พ่อใหม่แหละจำไว้อะพ่อจำไว้เด้อท่องไว้ ให้แอดมาถามว่าข้อยสิคือ <laughs> ให้แอดมาถาม ให้แอดมาถาม เขาก็อยากรู้เรื่องพ่ออยู่เด้บ่ธรรมดาเด้นี่เด้พ่อบ๊ายบายต่อคุณพ่อ